สวัสดีครับ เมื่อสัก สามสี่ วันที่ผ่านมามีน้องไรเดอร์คนหนึ่งนะครับ ไปต่อยตำรวจเตะกระจกมองข้างรถด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้นะครับ จริงๆมันมันมีเหตุผลอยู่ว่าคนน้องก็บอกว่าน้องไรเดอร์บอกว่าตำรวจกั้นรถหยุดจอดกะทันหันนะครับทำให้เขามีปัญหาในเรื่องจะเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยน้องก็เลยหัวร้อนไปบีบคอไปค้ำคอไปต่อยเขาทีหนึ่งแล้วแถมเตะกระจกมองข้างรถยนต์ซึ่งเป็นทรัพย์สินของหลวงนะครับ เสียหายด้วยนะครับ น้องตำรวจสิบตำรวจระดับนายสิบก็เลยแจ้งความดำเนินการดำเนินคดีนะครับ ก็ผลปรากฏว่าวันนี้นะครับ ผมเอาข่าวมาจากช่องเจ็ดขออนุญาตช่องเจ็ดด้วยนะศาลนนทบุรีนะครับ ตัดสินเรียบร้อยแล้วจำคุกหนึ่งปี แต่โทษลงอาญาปรับเท่านั้นเท่านี้ค่าเสียหายก็ชดใช้ตามที่ผู้เสียหายร้องขอร้องเรียกร้อง น้องตำรวจก็เรียกร้องเงินประมาณ สี่หมื่น บาทนะครับ นี่แหละครับผมที่เขาพูดว่าอย่าเล่นกับระบบนะครับน้องๆครับ อย่าใจร้อน อย่าเล่นกับระบบโดยเฉพาะกับคนมีสีนะครับ ผมออกภาคสนามกับคุณเต้อาชีวะในส่วนของใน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 เรื่องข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 องต่างด้าวนะครับ รู้ซึ้งถึงปัญหาเห็นพบเจอนะครับ ก็ไม่รู้แหละพึงสำเนียกพึงสังวรไว้ว่าอย่าเล่นกับระบบนะครับ ลองไปดูเนื้อหาข่าวชัดๆจากช่องเจ็ดนะครับ ที่ผมเอามาขออนุญาตช่องเจ็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับนะครับฉันว่าอย่าเล่นกับระบบ สวัสดีครับ
ที่ไรเดอร์เนี่ยไปต่อยตำรวจคือต่อยตำรวจตำรวจยังใส่เครื่องแบบอยู่เลยนะ
อืม
อ่าแล้วก็ยังแบบไปปิดถีบกระจกข้างของรถตำรวจอะปิ้วเลยอ่ะจนได้รับความเสียหายคือชายคนนี้เขาไม่พอใจที่เหมือนตำรวจเนี่ยตอนนั้นอะทำหน้าที่ในการที่จะนำขบวนรถบัสของนักเรียนแล้วเขาบอกว่ามากั้นรถกระทันหันอย่างเงี้ยเขาประสบอุบัติเหตุเลยก็เลยหัวร้อนก่อเหตุแบบนี้เอาล่าสุดศาลมีคำพิพากษามาแล้วแต่ว่าก่อนอื่นย้อนไปดูภาพในวันเกิดเหตุอีกครั้งค่ะเนี่ยเหตุการณ์นี้แหละค่ะคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะเป็นภาพที่สิบตำรวจโทวิรดมอายุสามสิบปีผบ.หมู่งานอารักขาที่สามกองอารักขาที่สองบกอคฟ.
อา เอาเท้าถีบกระจกมองข้างหักเลยสองฝั่งเลย เออ
ถูกนายสาภาพอายุ ยี่สิบหก ปี เป็นไรเดอร์หัวร้อนทำร้าย ชกต่อยเอามือไปค้ำคอด่าทอด้วยคำหยาบๆคล้ายๆ อ้างว่าตำรวจนายเนี่ยแหละเป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาเดือดร้อน โดยมีรปภเข้ามาห้ามใจเย็นๆใจเย็นๆนะแต่นายสาภาพไม่ฟังเลย
อืม
เออ
แถมนี่เอาเท้าอ่ะเตะกระจกมองข้างรถของตำรวจเป็นรถตาโล่เนี่ยกระเด็นเลยนะคะเหตุเกิดที่โรงเรียนมัธยมชื่อดังแห่งหนึ่งตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองนนทบุรี สอง ตุลาคมที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุสิบตำรวจโทวิโรดมแจ้งความเอาผิดฐานทำร้ายร่างกายก่อนตำรวจเนี่ยจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาไกล่เกลี่ยกันใช้เวลาคุยกันร่วมสองชั่วโมง ผลเจรจาสรุปตกลงคุยกันได้ นายสหภาพยินดีที่จะชดใช้เงิน ห้าพัน บาทกรณีไปทำลายกระจกมองข้างรถแต่ว่าคดีทำร้ายร่างกายมันเป็นคดีอาญายอมความไม่ได้นะครับ
ค่ะ ซึ่งขณะที่ศาลแขวงนนทบุรีมีคำพิพากษาเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็ให้จำคุกนายสาภาพเป็นเวลาหนึ่งปีข้อหาทำร้ายร่างกายแต่นายสาภาพรับสารภาพจึงลดโทษให้เหลือรอลงอาญาเป็นเวลาหนึ่งปีและปรับเป็นเงิน สองพัน บาทนอกจากนี้สิบตำรวจโทวิรดมค่ะก็เรียกร้องค่าเสียหายจากนายสาภาพศาลก็เลยสั่งให้ชดใช้ค่าเสียหายเพิ่มอีก สี่หมื่น แต่ให้ผ่อนชำระเดือนละ ห้าพัน บาทนะคะ
อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ